โอเค วันนี้ผมจะพามาดูครับตัว Revo นะครับที่แต่งเป็น Tundra นะครับ สีดำแบบนี้นะครับ นี่คือกระจังหน้า Tundra แบบใหม่ แบบใหม่ยังไงไปดูกันใกล้ๆครับผม
Sends me to the light I lost. Only madness leads me to the light of God.
นี่ครับ กระจังหน้าแบบใหม่ของ Tundra จะมีรังแตนไม่ใช่รังผึ้งนะครับกันแมลงกันอะไรด้วยนะครับกันหินก้อนใหญ่ๆกันแมลงตัวใหญ่นะครับแต่ว่าแมลงตัวเล็กก็เข้าได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการอัปเกรดขึ้นมาจากตัวเก่าตัวเก่ามันจะไม่มีรังผึ้งนะครับตัวนี้ก็มีรังผึ้งเข้ามานะครับ ไฟตัดหมอกมีทั้ง4ดวงนะครับ1ดวงไม่สะใจให้4เลยนะครับแสดงผลได้จริงๆเป็น LED นะครับ4ดวงเลย สวยเนาะ นะครับไฟหน้าเป็น LED เหมือนเดิมครับเป็นตัวเดิมของเขาเป็น Bi-Beam LED พร้อม Daytime Running Light มาให้ด้วยเช่นกันนะครับมาในส่วนของล้อครับผม อย่าอยู่ใกล้นะครับถ้าใกล้มากนี่โดนล้อเลยนะ <laughs> ต้องคนละล้อโอเคต้องห้ามใกล้ๆนะโอเคโดนแล้วโดนล้อครับผมโอเคตัวนี้คือแม็กนะครับ Oasis นะครับขอบ20นะครับยางกินโตไกจู ซีรีส์ยางครับ265 50 R20 ตัวนี้จะให้ความเป็น ไม่ใช่ความนุ่มนวลนะแต่ให้ความแบบว่า smooth ความไหลนะครับแล้วก็มีความเป็นสปอร์ตนะครับเพราะว่าหน้ายางมันเล็กมากนะครับแต่ว่าสวยนะครับเป็นยาง Japan Technology นะครับ ในส่วนของซุ้มล้อนะครับก็จะมีมาให้อยู่แล้วนะครับในตัวของ Revo D เราก็เพิ่มอัปเกรดจาก Tundra มาใส่อยู่แล้วนะครับนี่สวยงามเหลือเกินอีหลีครับผม แล้วก็ในส่วนของบันไดข้างของเดิมมาเป็นบันไดข้างทรงห้างซึ่งมันธรรมดาไปมันไม่เฟี้ยวครับเราก็เลยเพิ่มความ เฟี้ยวเข้าไปนะครับก็คือกระจังหน้า Tundra ไม่ใช่ <laughs> พูดผิด บันไดข้าง TRD นะครับตัวนี้ก็จะให้ความเป็นสปอร์ตนะครับถามว่าเดินขึ้นลำบากไหมก็ลำบากแต่ว่าอยากเฟี้ยวก็ต้องลำบากหน่อยนะครับทำใจเลยไม่ต้องห่วงนะครับ โอเคมาที่โลโก้ Hilux นะครับผมปกติโลโก้ Hilux นั้นจะเป็นโครเมียมนะครับบวกกับมือเปิดก็จะเป็นโครเมียมเช่นกันแต่เพื่อความปังใน Black Edition นะครับผมก็ Black Edition ต้อง Black ทั้งคันผมให้ Hilux สีดำและก็มือเปิดนอกสีดำด้วยนะครับซื้อกับผมผมแถม ขิงครับผมขิงผมแถมจริงๆนะครับแล้วก็จริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นโครเมียมนะครับก็ให้เป็นสีดำไปเลยนะครับเพิ่มความเป็น Black Edition ทั้งคัน นะครับ มาที่ด้านหลังครับผม ด้านหลัง คนละหลังคนละหลังโอเค โอเคมาที่ด้านหลังครับ Hamer ตัวนี้เป็น roll bar Hamer มีความเป็นค้อนนะครับอยู่แล้วนะครับมีสัญลักษณ์ตัว H มาให้แข็งแกร่งนะครับโอ้เจ็บ มีไฟด้วยครับผมตอนนี้เราไม่ได้ต่อไฟนะนี่ไฟอยู่นี้ ครับผมไฟอยู่นี้โอเคไฟอยู่ตรงนี้นะครับมีความเป็น Hamer สวยนะครับ ดูโดยรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินผมพูดเรื่องจริง นะครับ มาที่ด้านท้ายครับผม แต่กล้องตามมาครับ แต่กล้องกินข้าวยังไม่กินเนาะแต่ผมเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้มันอร่อยมากเลยโอเคมาที่ด้านท้ายครับผมมือเปิดของตัวมิดนะครับ4ประตูมิดนั้นอ่ะมันจะเป็นมือเปิดที่เป็น เขาเรียกว่าโครเมียมใช่ไหมครับเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าแต่เราให้เป็นคางหมูไปเลยเป็น Rocco นะครับ มือเปิด Rocco จะเป็น Hilux สีดำเหมือนกันเพิ่มความเป็น Black Edition เช่นเดิมนะครับพร้อมกับที่เปิดแล้วก็มีสวิตช์นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ผ่อนแรงท้ายได้ด้วยนะครับ เสียงดังนะครับเหมือนเดิมครับกันชนท้ายของเดิมเป็นทรงห้างนะครับเป็นแบบว่าเรียบๆไม่เท่นะครับมีเพื่อเพิ่มความปังนะครับชนแล้วไม่เป็นไร เหล็กแข็งแกร่งแบบนี้ ให้ด้วยครับผมเซ็นเซอร์ท้ายก็มีนะครับ จริงๆนะเอาจริงๆเลยผมพูดตรงๆนะไอ้กันชนท้ายอย่างเงี้ยถอยไม่ต้องมีเซ็นเซอร์หรอกชนไปก็รู้ครับปั้งก็รู้แล้ว <laughs> หยอกครับหยอกหยอกหยอกนะครับ อันนี้คือกันชนท้ายถอยก็มีไฟนะครับแถมมาให้ด้วยเช่นกันนะครับอยากแถมอยากได้อะไรก็คุยกันนะครับเดี๋ยวให้เบอร์ให้ไลน์ด้านล่างนะครับ หมดแล้วครับสำหรับภายนอกของตัวมิดที่แต่งเป็น Tundra Black Edition ผมตั้งชื่อให้เองนะผมว่ามันเท่ดี Tundra Black Edition by Mid Revo D นะครับด้านในก็เหมือนเดิมครับผมด้านในแล้วมันเป็นเบาะไฟฟ้าอยู่แล้วเบาะไฟฟ้าที่คนขับนะครับส่วนคนนั่งปรับมือเช่นเดิมนะครับปรับขึ้นกดขึ้นปรับลงกดลงปรับถอยกดถอยปรับหน้ากดหน้านะครับปรับพนักพิงกดตรงนี้นะครับพวงมาลัย multifunction ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายตัวมิดให้เต็มอยู่แล้วเซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็ กล้องถอยหลังออกจอตรงกลางพร้อมเส้นกะระยะ นะครับ โอเคชอบไหมสำหรับตัวมิดที่เป็นทั้งเกียร์กระปุกและเกียร์ออโต้นะครับให้ไปเลยฟรีๆกระจังหน้า Tundra ให้ไปเลยฟรีๆท้าย เหล็กแล้วก็ให้ไปเลยฟรีๆสำหรับล้อแต่ Hamer ตัวนี้คุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามผมมาตลอดไม่ว่าจะเป็นคลิปที่กินข้าวไปด้วยไม่ว่าจะเป็นคลิปที่กินขนมไปด้วยก็ขอบคุณจริงๆครับสำหรับ feedback ดีๆถึงจะน้อยนิดเล็กน้อยมหาศาลผมก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว